วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล7 วัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินุโร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคลเถาบุญนนท์วิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร